สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะบอกวิธีการใช้เบื้องต้นนะคะสำหรับคนที่ได้ LumiSpa iO หรือว่า Lumi iO เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องนี้นะคะก็คือเครื่องล้างหน้าตัวใหม่ของ Nu Skin นะคะ เป็นรุ่นที่ 2 แล้วค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเปิดตัวเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พ.ศ. 2565 นะคะ ก็เพิ่งเข้าไทยนะคะทุกคน แล้วก็เป็นรอบแรกของไทยและเอเชียเลยค่ะ นี่นะคะคือเครื่องชาร์จนะคะ เป็นแบบใหม่ค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็นี่ค่ะ สายจะเป็นสายแบบเสียบ USB นะคะ ก็เอาไปเสียบกับ หัวปลั๊กของ อะแดปเตอร์นะคะ ที่เป็นของ Android นะคะ ส่วน iOS นะคะ ไม่สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่า iOS จะเป็นหัวเล็กเนาะ ก็ระบบนี้นะคะ ก็จะมี 2 ระบบนะคะ ก็คือที่สามารถใช้กับการล้างหน้าปกติโดยที่ไม่ต้องผ่านแอป กับการล้างหน้าผ่านแอป Wella เป็นแอปสแกนผิวนะคะ โดยทุกคนจะต้องสมัครสมาชิก แต่สำหรับใครที่ไม่ได้สมัครสมาชิกหรือไม่สะดวกที่จะใช้แอป Wella นะคะ ก็จะมาใช้วิธีนี้นะคะ วันนี้เบนก็จะมาแนะนำค่ะ อันดับแรกนะคะ หลังจากที่เราได้เครื่องไปแล้วนะคะ เราจะต้องเอาสายชาร์จนี่นะคะ ออกมาชาร์จให้เรียบร้อยนะคะ ชาร์จนะคะ ให้เต็มเลยนะคะ ก็คือ 9 ชั่วโมงค่ะทุกคน จะทำงานให้แบบแบตเตอรี่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคน ก็เอาเสียบไปเลยนะคะ ไฟก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็จะขึ้นเป็น 4-5 ตุ่มไปเรื่อยๆนะคะ จนพอครบ 9 ชั่วโมง หรือว่าอาจจะถึงก่อนนะคะ เป็นสีเขียวๆ ก่อน 9 ชั่วโมงจะมีไฟสีเขียวๆขึ้นตรงนี้ ไม่ต้องสนใจนะคะ รอให้ครบ 9 ชั่วโมงก่อนค่ะทุกคน หลังจากที่ครบ 9 ชั่วโมงแล้ว แล้วถ้าเราจะใช้ล่ะ มา ถ้าเราจะใช้ สมมุติว่าเต็มแล้วนะ Cleanser ใช้ได้ตั้งแต่รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะคะ ก็จะเป็นตัวเดียวกันเลยนะ ก็นี่จะเป็น Cleanser แบบนี้นะคะ แต่ที่สำคัญคือเทคโนโลยีนะคะ เป็นเทคโนโลยีเดิม แต่ว่าประสิทธิภาพก็คือดีกว่าเดิม สำหรับคนที่เคยใช้นะ ก็จะรู้เลยว่าเห็นความต่างมากๆนะคะ อันนี้นะคะเป็นเทคโนโลยีนะคะ Micro Pulse Oscillation นะคะทุกคน นี่นะคะ ดีไซน์ก็จะแบบคือสวยอะค่ะทุกคน นี่นะจ๊ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ ageLOC นะคะ เป็นเงินๆอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงตำแหน่งไฟชาร์จนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มาทุกคน นี่สำหรับการเปิดเครื่องนะคะ ตอนแรกนะคะ ก็เปิดแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ก็เปิดแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ ถ้าจะหยุดเนี่ยหยุดชั่วคราวก็เป็นแบบนี้ แต่ถ้าจะกดปิดเลยก็จะเป็นกดค้างไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็คล้ายๆเดิม ถ้าสำหรับคนที่แบบล้างหน้าโดยไม่ใช้แอปนะคะ ก็จะใช้แบบนี้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันล้ำกว่าเดิมไหม ใช้ดีกว่าเดิมจริงๆเปล่า ทำไมถึงต้องทำเครื่องรุ่นใหม่มาเอาเป็นว่าทุกคนเปิดเครื่องมา นี่คือปกติเราจะต้องล้างแบบนี้ใช่ไหม ล้างหน้าผากก่อน ล้างแก้มขวา แล้วก็แก้มซ้าย แล้วก็คาง โดยปกติก็คือจะทำงาน 2 นาที แต่ นี่ค่ะทุกคน ด้านหลังนะคะเขาจะมีไฟกระพริบแบบนี้ค่ะ ก็คือหมุน ด้านบน 30 นาทีก็คือบริเวณหน้าผากนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบริเวณโซนนี้ แล้วก็บริเวณล่าง แล้วก็บริเวณฝั่งซ้ายมือ ซึ่งอาจจะตรงกันข้ามกับที่เรารู้นะคะ ก็คือถ้าเราล้างหน้าผ่านแอปอะค่ะ ก็จะต้อง ด้านหน้าผาก แล้วก็แก้มขวา แล้วก็แก้มซ้าย แล้วก็คาง แต่ถ้าไฟเนี่ยจะเป็นไฟที่แสดงจำนวนเวลานะคะ ว่าเราจะต้องเปลี่ยนจุดแล้วก็คือหน้าผาก แก้มขวา และอันนี้ก็คือแก้มซ้าย แล้วก็ค่อยคางนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นความต่างแบบนี้แก้มขวาไล่แบบนี้ แก้มซ้ายไล่ไปอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็คางเนาะนี่จ้ะ เมื่อเครื่องหยุดทำงานแล้วนะคะ เราสามารถเพิ่มรอบได้ อันนี้ก็คือจะทำงาน 2 นาที ก็คือ หน้าผาก 30 วิ แก้มขวา 30 แก้มซ้าย 30 แล้วก็คาง 30 เราสามารถเพิ่มรอบได้นะคะ สำหรับคนที่แบบไม่ได้ใช้แอปเวล่านะแต่ถ้าสำหรับคนที่ใช้แอปเวล่าล่ะ แอปเวล่าก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคนก็คือจะมีหน้าหลักผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ผิวของฉัน แล้วก็อุปกรณ์ นี่ค่ะทุกคนด้านบนนะคะ ก็เขาจะบอกนี่ว่าเราเชื่อมต่อ LumiSpa iO เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรหัสเครื่องเป็นรหัสอะไรก็จะแจ้งไว้นะคะ แบตนี่ใช้ไปได้เท่าไหร่ ก็ไปใช้ไปได้2 ก้อนแล้วเนาะสมมุติว่ามี 3 ก้อนก็คือใช้ไป 2 ก้อน ทีนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวเบนจะให้ดู เราเชื่อมต่ออันนี้เป็นเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับอันนี้ก็คือคนที่ สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเบนจะให้ดูว่า หน้าหลักก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ จะแนะนำผลิตภัณฑ์ไหนบ้างนะคะ ที่ดีกับผิวเรานะคะ ก็มีหลายตัวเลย ผิวของฉันเราก็จะประเมินผิวเราได้นะคะ เซลฟี่ไทม์ไลน์นะคะ ว่าผล การดูแลผิวหน้าของเราดีขึ้นไหมนะคะ แล้วก็สามารถร่วมชิงรางวัลได้ด้วย แต่สำหรับเครื่อง LumiSpa นะคะ นี่ค่ะ ก็ เชื่อมไว้แล้วนะคะ ถ้าเราจะล้างก็จะมีคำว่าค้นหาทรีทเมนต์ ตัวค้นหาทรีทเมนต์นะคะ ก็คือนี่ในชีวิตประจำวันปกติ อย่างเมื่อกี้ที่ให้ดูค่ะ คือ 2 นาทีนะคะ ก็ 4 area นะคะ Accent IO นะคะ ก็คือใต้ตา ตอนนี้หัวใต้ตายังไม่มานะคะ แต่อันนี้คือการตั้งค่าที่เบนตั้งค่าเองนะคะ ก็คือตั้งค่าว่าแต่งหน้า เพราะว่าเบนน่ะจะชอบล้างหน้ามากกว่า 2 นาที เบนก็จะตั้งเผื่อไว้เลย จุดละ 50 วิ จุดละ 50 วิ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราจะตั้งใหม่ก็สามารถตั้งได้นะคะ นี่ ตั้งชื่อ ทรีทเมนต์ นะคะ หัวสัมผัสแบบ IO หัวแบบไหนนะคะ พื้นที่เราก็จะสามารถกำหนดพื้นที่ได้จากตรงนี้ค่ะ ว่าโซนนี้ต้องการกี่วินะคะ นี่นะคะสำหรับคนที่จะใช้เครื่องนะ ก็เดี๋ยวจะตั้งให้ดู นะคะ สิว หัวทรีทเมนต์ เป็นแบบ Gentle ละกัน อันนี้แล้วแต่คนนะคะว่าคุณใช้แบบไหนอยู่ หน้าผากเราจะเอากี่วิ นี่ หน้าผากบริเวณโซนไหน นะคะ หน้าผาก นี่นะคะ กำหนดกี่วิ เราเลื่อนได้จากตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เป็น 40 ก็ได้ แล้วก็บันทึกเราก็จะได้หน้านี้ออกมา แล้วเราก็ไปกำหนดเพิ่มค่ะว่าแก้มขวาแก้มซ้ายคอนี่เท่าไหร่นะคะ ก็ไปเลือกได้จากตรงนี้เลยค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่า เบนจะ เริ่มใช้ยังไง อันนี้คือ Lumi IO ที่บริษัทตั้งมาเนาะ ก็คือ 2 นาที อันนี้คือที่เบนตั้งเอง เดี๋ยวเบนจะกดให้ดู เริ่มทรีทเมนต์ นี่เห็นไหม เครื่องทำงานเองเลยค่ะ โดยที่เบนนะคะ ไม่ต้องเปิดเครื่อง นี่จ้ะ นี่ก็จะแบ่งเป็นโซนค่ะ ว่าหน้าผากกี่นาที นับถอยหลังจาก 50 วิเมื่อกี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่ามันเป็นยังไง อันนี้หน้าผากนะ เราก็จะตั้งแบบนี้ค่ะทุกคน ตั้งฉาก แล้วก็มือค่อยๆขยับไป เราไม่ต้องไปวนแบบนี้นะคะ เพราะว่าหัว Micro Pulse Acceleration เนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะหมุนสลับกันอยู่แล้ว เห็นไหมว่าด้านในจะหมุนไปอีกทาง ด้านนอก จะหมุนไปอีกทางนะคะ ก็คือจะเรียกว่าเป็นการเปิดปิดรูขุมขนนะคะ แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนค่ะ และที่สำคัญเลยนะ คลีนเซอร์ ไม่แนะนำให้ใช้กับโฟมอื่นนะคะ บางคนใช้โฟมอื่นแล้วหน้าแห้ง หน้ามีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาไม่ได้ออกแบบมาให้คู่กันค่ะ ตัวนี้นะคะ จะกระตุ้นคอลลาเจนได้ดีก็คือต้องใช้คลีนเซอร์เฉพาะเท่านั้นค่ะทุกคน นี่นะ แล้วก็บริเวณนี่พอครบ 50 วิเมื่อกี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนโซนเป็นแก้มขวาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนว่าเขาจะแจ้งเตือนตลอดนะว่าแรงกดดีไหม การเคลื่อนไหวดีไหม อันนี้คือเป็นอยู่เฉยๆนะ ก็จะให้แต่สำหรับใครที่แบบกดแรงนะคะ มันก็จะเตือนทีหลังนะคะ ว่าเราเนี่ยรุนแรงเกินไป หลังจากเป็นที่แก้มขวาตอนนี้ก็จะมาแก้มซ้ายนะคะ ทุกคนก็อีก 50 วิเหมือนกันค่ะ นี่ของเบนนะ นี่นะคะ คางก็จะครบ 50 วินาทีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะแจ้งเตือนนะคะ ว่าเวลาที่ใช้หมดไปเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ เวลารวมนะคะ พื้นที่แต่ความสะอาดแต่ละทรีทเมนต์นะคะ 4 ก็คือ 4 โซนนะคะ การแจ้งเตือนการย้ายตำแหน่งไม่มีนะคะ เพราะว่าเราล้างหน้าดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีบอกนะคะ และนี่ก็คือเสร็จสิ้นค่ะทุกคน หลังจากนั้น หลังจากที่เราล้างเครื่อง หลังจากที่เรานะคะ จะต้องล้างหน้าแล้ว เราถอดอันนี้ได้นะ นี่ ถอดอันนี้คืออันนี้เราสามารถอาบน้ำได้เลยนะคะทุกคนเครื่องโดนน้ำได้ค่ะและหัวนะคะก็ไปล้างผ่านน้ำให้เรียบร้อยนะคะนี่ค่ะแล้วก็หลังจากที่เช็ดแห้งนะคะแล้วค่อยมาใส่หัวตรงนี้นะคะนี่นะคะเป็นซีลแบบกันน้ำด้วยนะนี่นะคะออกแบบมาดีกว่าเดิมค่ะทุกคนเครื่องมีน้ำหนักเบานะคะวัสดุแข็งแรงกว่าค่ะก็ใครที่มีรุ่นเก่าอยู่ก็อยากให้ลองรุ่นใหม่นะคะเพราะว่ารุ่นใหม่นะคะคือล้ำมากอยากได้โปรโมชั่นอะไรนะคะก็ปรึกษาเบญได้ค่ะว่ามีไหมนะเนาะเบนจะได้ดูนะคะว่าบริษัทออกโปรอะไรบ้างนะคะสำหรับเครื่องสปาอื่นๆนะคะก็ปรึกษาถามเบญได้ค่ะเบนมีเครื่องสปาเยอะมากๆค่ะที่อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะได้ลองค่ะ